ดีค่ะ ทักทายนะคะ อยู่บ้านนะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ เมนูเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ไก่นะคะ ไก่นะคะ ทอดไปให้คุณป๋านะคะ ไก่นะคะมะเริ่มมะล่ำเลยนะคะ อกไก่นะคะ อกไก่นะคะ ทอดให้คุณป๋านะคะ แซ่บเวอร์นะคะ นานๆทีเข้าครัวแล้วนะ วันนี้มาดามอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วค่ะ คิดถึง คิดถึงนะคะ แอปเปิลนะคะ แอปเปิลใหญ่ๆนะคะ Tusen tack ขอบคุณนะคะ แอปเปิลนะคะ Tusen tack โชว์แอปเปิลใหญ่ๆนะคะ ขอบคุณสวนแอปเปิลมากๆนะคะ ปีนี้ ได้ทานแอปเปิลนะคะ อร่อยเวอร์ อร่อยมากๆนะคะ หอมหลายพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ แวะได้นะคะ ทานส้มตำได้นะคะ อยู่บ้านนะคะ หมู่นี้มาดามโซมมาก ทำงานหนักๆทุกวันทุกวันนะคะ ผอมเหลือแต่กระดูกพี่น้อง ผอมมากนะคะ คิดถึงนะคะเพื่อนๆ ถึงไม่ได้ทักทายกัน ส่งไปให้นะคะ ส่งหัวใจให้ทุกวันนะคะ รักนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆยกกลุ่มสารคามด้วยนะคะ รักนะคะทุกคน อืม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมาดิจันสืบมานะคะ ภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ชีวิตวันๆเข้าแต่ครัวนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ แซ่บมาก เป็นแก้วได้ตลอดเวลานะคะ บอกไว้ก่อน เป็นแก้วได้ตลอดเวลานะคะ ข้าวข้าวทอดนะคะ ข้าวทอดนะคะ แล้วก็ อกไก่นะคะ อกไก่ อกไก่นะคะ สูตรเราเองนะคะบอกไว้ก่อน สูตรมะลิจันทร์นะคะแซ่บเวอร์เหมือนเดิมนะคะ กล้ามเป็นมัดมัดอุ้ย อุ้ยน่าจะกัดหอมเล่นเบาๆน่าทานไหมเอ่ย อกไก่นะคะอกไก่นะคะ น่าทานไหมคะ บ๊ายบาย รักนะคะเพื่อนๆส่ง YouTube ให้แล้วนะคะ เริ่มต้นทักทายกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะว่างตลอดนะคะ บ๊ายบายรักนะ